นี่แหละค่ะ
อยู่ที่วัดบางน้ำวนที่บางโทรัตเมืองสมุทรสาครเนี่ยน้องไบรท์ฮะ
ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณลานหน้าวัดเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ย15 วันนี้ 16 วันหวยออกพอดี นักข่าวของเราเลยไปสังเกตการตอนค่ำๆชาวบ้านเป็นร้อยเลยค่ะ ทั้งจากในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่ไปกราบไหว้พระพุทธรูปองค์นี้ขอโชคขอลาภค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดใหญ่นะคะ หน้าตักกว้างสักประมาณ 7 ศอกสูงไม่น้อยกว่า 99 นิ้ว มีชื่อว่าพระโสภิตทศพลนยานพุทธเจ้าค่ะ
อันนี้สร้างตั้งแต่ปี 49 ชาวบ้านยืนยันว่า
ใช่
คือท่านหลับตาและลืมตาได้นะฮะคือตอนกลางวันดวงตาจะเบิกกว้างขึ้นจนเห็นตาดำข้างในใบหน้าก็จะยิ้มอิ่มเอิบ พอตกกลางคืนใบหน้าจะเปลี่ยนไปดูสงบนิ่งและเปลือกตาก็จะผุบลงมาจนมองไม่เห็นตาดำ
เหมือนท่านกำลัง
เหมือนกำลังทำสมาธิ
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นมุมนะผมว่า
หรือเป็นเรื่องของแสง
มุมกับแสงอ่ะ นั่นแหละฮะ อันนี้กลางคืนนะฮะ อ้าวแล้วกลางวันล่ะ มีเปรียบเทียบไหมฮะ เพราะนักข่าวไปแต่ตอนกลางคืนไง วันหลังไปตั้งแต่กลางวันแล้วก็ถ่ายมาคู่กันจะได้เห็นชัด